สวัสดีครับ สวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับพี่ชายนะครับ มาลุยกันต่อกับความร้อนแรงของพระปิดตาหลวงปู่อิ่มพลิกดวงครับนะ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะฮะพี่ๆได้เห็นกันแล้วเนาะนะครับ บอกเลยว่าสวยไม่ธรรมดาแน่นอน สวยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ บอกเลยว่านะครับผมคัดกรองมาให้อย่างดีพี่นะครับนะสวยทุกรายการจริงพี่นะฮะเมื่อ EP เมื่อเช้านะพี่ๆได้เห็นกันนะครับบางพี่บางท่านไม่ทันนะครับ เดี๋ยวมาชมกลางวันกันต่อพี่ชายนะครับ บอกเลยว่าถูกใจพี่ๆทุกท่านแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ครับเหมือนเดิมพี่ชายนะครับเหมือนเดิมนะครับ200 บาทนะครับจับคู่นะเหลือเพียงแค่ 300 องค์ไหน 220 จับคู่เหลือเพียง 350 องค์ไหน 250 จับคู่เหลือเพียงแค่ 400 ราคาเดิมครับพี่ชายนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยพี่ชายนะฮะรายการแรกกันเลยนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทาง ID ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ มาฮะเรามาแกะรายการที่ 1 ไปพร้อมๆกันครับ รายการที่1นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อจ้านน้ำเงินโรยจีวรสายสิญจน์ฮะนี่เนื้อจ้านน้ำเงินโรยจีวรสายสิญจน์ครับรายการที่1นะครับเลข code number หมายเลข23ครับเลข code number หมายเลข23ครับรายการนี้ขอแบ่งปันที่200 บาทพอพี่200 บาทพอพี่นะจับคู่300พร้อมจัดส่งครับนี่นะครับองค์แรกจัดโปรโมชั่นพิเศษให้แล้วนะครับนะ มาฮะลุยกันต่อนะครับนะลุยกันต่อกับรายการที่2นะครับ รายการที่2เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานเหลืองแสงครับ รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานเหลืองแสงครับนี่เนื้อใบลานเหลืองแสงเลข code number หมายเลข6วันเกิดหลวงปู่ฮะเลข code number หมายเลข6วันเกิดหลวงปู่ครับพี่นี่ฮะนี่เหลืองแสงนะแต่ไม่มืดพี่นะผมตรงไม่มืดผมมีไฟอยู่ข้างหลังหน่อยนะครับเป็นรายการเหลืองแสงนะครับเนื้อดำใบลานเหลืองแสงเลข code number หมายเลข6วันเกิดหลวงปู่ฮะ องค์นี้วันเกิดหลวงปู่ด้วยผมขอ220 บาทได้ไหมครับนะขอ220 บาทพี่ชายเหลืองแสงนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่3ฮะ มาฮะรายการที่3รายการที่3เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรเข้มนะฮะโรยจีวรสายสิญจน์ครับโรยจีวรสายสิญจน์ครับเลข code number หมายเลข9ครับพี่โอ้โห ลังเทพไหมพี่อย่างนี้ลังเราลังเทพหรือเปล่านะครับรายการนี้เลข code number หมายเลข9ครับขอที่220 บาทนะฮะขอ220 บาทครับพี่ชายรายการที่3จับคู่350ครับนะฮะเลข9นะพี่นะ ต่อมารายการที่ 4 ครับ รายการที่ 4 เป็นเนื้อเทาผงธูปโรยจีวรสายสิญจน์ฮะโรยจีวรสายสิญจน์พี่เลข code number หมายเลข 18 รวมกันได้ 9 ฮะรายการนี้เอาไป 200 บาทครับรายการนี้เอาไป 200 บาทจับคู่ 300 บาทได้เลยนะครับ200 บาทเอาไปจับคู่ 300 บาทพร้อมจะส่งฟรีด้วยนะครับถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้ฮะ ตะกรุดทองคำไหมพี่โอ้โหยังไม่ใช่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งนะครับ two-tone นะฮะขาวผงสมเด็จตะกรุดทอง2ดอกกำไลทองคู่นะฮะฝังพลอยสะดือพี่นะไปหนึ่งนะแกะยากนิดหนึ่งนะครับแกะยากนิดหนึ่งนะครับสักครู่พี่ชายนะครับ นี่ครับไม่น้องไม่กล้าง้างนะพี่นะง้างเดี๋ยว มา นี่ฮะ โอเคความสวย ความสวยแบบนี้พี่นะครับราคาเดิมพี่ชายนะฮะแบบนี้ราคาเดิมนะครับผมขอที่280 บาทนะครับขอที่280 บาทพอเลข code number หมายเลข11โอ้ยไม่ได้แล้ว รายการนี้ฝังเม็ดนะฮะขอที่300พี่นะฮะรายการนี้ฝังเม็ดยาหลวงปู่ด้านหลังขอที่300พี่เลข code number หมายเลข11ฮะ เลข code number หมายเลข11พี่ขอที่300 บาทพอพี่ชายนะครับรายการนี้นะครับเอาไปพี่ชายนะครับฝังเม็ดยานะผมลืมดูเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะฮะรายการถัดไปพี่รายการที่ โอ้โห รายการที่6ครับนะโอ้โหความสวย สวยอีกแล้วพี่ชายเลข code number หมายเลข3ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านนะฮะเนื้อว่านไพรดำนะครับณวนเวียนตะกรุดทอง2ดอกฝังเพชรจีวรสายสิญจน์ฮะฝังเพชรจีวรสายสิญจน์พี่รายการนี้รายการที่3นะครับรายการนี้ผมขอ280 บาทนะครับรายการนี้ขอ280 บาทนะพี่นะองค์ที่6ครับเลข code number หมายเลข3ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่7ฮะ รายการที่7รายการนี้เป็นเนื้อใบลานนะครับนะใบลานโรยพลอยเสกฮะเนื้อใบลานโรยพลอยเสกพี่เลข code number หมายเลข30ฮะเลข code number หมายเลข30ครับรายการนี้ขอที่200 บาทพี่ชายจับคู่300พี่ชายจับคู่300นะโอ้นะท่วมๆนะครับท่วมๆกันไปนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่8ฮะโอ้โห มาแล้วฮะรายการนี้นะครับ ว่าน108หุ้มทองคำแท้ครับ เนื้อว่าน108หุ้มทองคำแท้ครับพี่ นี่ฮะโอ้โห โหดครับนะรายการนี้โหดจริงๆครับพี่ รายการนี้หุ้มทองคำแท้ฮะ โอ้โห ของจริงฮะ เลขโค้ดมาลุ้นได้ไหมพี่ เลขโค้ดหมายเลข23ครับโอ้โห สวยจริงฮะ สวยจริงครับพี่นี่ฮะ รายการนี้นะครับผมขอที่ 1,400 บาทนะครับผมขอที่ 1,400 บาทผมปิดให้ครับ สวยจริงครับสวยจริงนะต่อมาครับพี่ชายรายการที่14ฮะ รายการที่14เปิดขึ้นมาครับพี่ รายการนี้เป็นเนื้อผงธูปโรยพลอยโรยตะไบทองนะฝังตะกรุด7ดอกนะฝังหมุดนะหลังฝังตะกรุดอีก9ดอกโอ้โหพี่ มาเลยฮะรายการ limited รายการทีเด็ดรายการองค์ดาราครับเลข code number หมายเลข8นะฮะ นี่ฮะ องค์ดาราครับพี่ฮะ โอ้โหตะกรุด9ดอกเลข code number หมายเลขรวยพี่เลข8นะองค์นี้ผมขอ450นะครับจัดเต็มแบบนี้พี่รายการจัดเต็มอันนี้พี่รายการพิเศษต่อโค้ด8ตะกรุดกระหลัง9ดอกโอ้โหพี่เอาไป450นะครับขอ450พี่ เดือดจริงฮะ ต่อมารายการที่10รายการนี้เป็นเนื้อผงว่านโภคทรัพย์โรยพลอยนพเก้าโรยตะไบทองหลังฝังตะกรุด3กษัตริย์นะฮะ นี่ฮะเลข code number 22ครับรายการนี้เอาไป220บาทพอเอาไป220บาทพอพี่ชายรายการที่10นะฮะ ต่อมารายการที่11ครับรายการที่11รายการนี้ มาแล้วครับรายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งผงทูโทนนะฮะเกสรเข้มตะกรุด2ดอกกำไลทองคำคู่นี่ฮะรายการนี้กำไลทองคำคู่หลังฝังเม็ดแตงหลวงปู่อิ่มฮะ มาเลยครับกำไลทองคำคู่นะครับรายการนี้พี่ อีกหนึ่งรายการครับทองคำนะครับลองเลือกชมดูนะฮะเดี๋ยวน้องเปิดให้ดูนะพี่นะรายการนี้กำไลทองคำนะฮะ กำไลทองคำหลังฝังเม็ดแตงครับเลข code number หมายเลข20ครับนี่ฮะกำไลทองคำคู่แผ่นใหญ่ๆเลยรายการนี้นะครับขอเปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับที่ นะฮะ800 บาทนะครับขอที่800 บาทครับนะจัดเต็มสวยๆอย่างนี้เลยพี่ชายรายการที่11ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่12ฮะ รายการที่12เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสร โรยแบงค์เสกเลข code number หมายเลข24ครับเลข code number หมายเลข24ครับนี่ฮะ รายการนี้เอาไป200บาทจับคู่300พี่ชายนะครับรายการที่12นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่13 รายการที่ 13 เปิดออกมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งทูโทนผงสมเด็จตะกรุดทอง 1 ดอก สังฆาฏิทองฝังหมุดณจีวรสายสิญจน์ฮะ โอ้โห นี่ฮะ สวยจริงครับ สวยจริงครับพี่เลข code number หมายเลข 30 นะ รายการนี้ขอที่ 300 บาท องค์นี้ขอที่ 300 บาทครับพี่ชายนะครับ งามๆแบบนี้นะครับนะ โอ้โห ออปชั่นจัดเต็มจริงๆพี่รุ่นนี้นะ เลข code number หมายเลข 30 ฮะ องค์นี้ผมขอที่ 300 บาทพอครับพี่ชาย รายการที่ 13 ฮะ ต่อมารายการที่ 14 นะครับ รายการที่ 14 นะครับ ขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้อะไรเอ่ย รายการนี้กำไลทองคำคู่ฝังตะกรุดทอง 2 ดอกฮะนี่ทองคำมาอีกหนึ่งองค์พี่ชาย รายการนี้เนื้อทองคำมาอีกหนึ่งองค์ฝังเม็ดยาเลข code number หมายเลข 15กำไลทองคำครับพี่นะครับผมขอที่ 800 บาทเหมือนเดิมกำไลทองคำผมขอที่ 800 บาทครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับรายการที่ 14 ฮะโอ้โห ต่อมารายการ 15 ครับ รายการที่ 15นะครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อชมพูว่านมหาเสน่ห์โรยพลอยนพเก้าหลังฝังตะกรุดสามกษัตริย์ครับ หลังฝังตะกรุดสามกษัตริย์ครับนะฮะเลข code number หมายเลข 25เลข code number หมายเลข 25 รายการนี้เอาไปครับ220 บาทจับคู่350พี่นะครับเอาไป220 บาทพอพี่รายการที่ 15 ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ 16ฮะรายการที่ 16 เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งผงทุทนกระหลุดทอง2ดอกกำไลทองคู่ฝังก้าวทองฝังก้อนทองหลังฝังตะกรุดเงิน8ดอกโอ้โห มาพี่ด้านหลังตะกรุดเงินแท้8ดอกเลข code number 19พิเศษหลังฝังตะกรุดเงินแท้เนี่ยไอ้ฝังตะกรุดเงิน9ดอกเลยนะพี่นะเลข code number 19นะครับรายการนี้ผมขอที่400รายการนี้นะครับผมขอปรับราคาให้นะครับพี่จำองค์เมื่อสักครู่ได้ไหมที่ทองทิพย์9ดอกนะนี่ฮะผมขอองค์ละ400 บาทพอนะครับจับคู่นะจับคู่องค์ละ400 บาทจับคู่ผมให้700นะครับ700ผมเนี่ยฮะ เอาไปพี่ชายนะครับเอาแค่400 บาทพอพี่ลดให้50นะครับ ต่อมาครับพี่ชาย รายการถัดไปครับ รายการที่ 17 รายการที่ 17 ครับ เป็นเนื้อว่านเกสรเข้มโรยแบงค์เสก ตะกรุดเงิน 5 ดอก ฝังก้อนทองจีวรสายสิญจน์ครับ นี่รายการนี้อยู่ด้านหน้า เลข code number หมายเลข 12 พี่นี่ 5 ดอกนะด้านหน้านะ องค์นี้เอาไป 350 องค์นี้ขอ 350 บาทพอพี่ชายนะครับ รายการนี้นี่นะ 350 บาทพอพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชาย รายการที่ 18 นะฮะ รายการที่ 18 เปิดขึ้นมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรโรยตะไบทอง เนื้อว่านเกสรโรยตะไบทอง เลข code number หมายเลข 10 รายการนี้เอาไป 200 จับคู่ 300 ได้เลยพี่ชาย รายการที่ 18 นะครับ ต่อมารายการที่ 19 รายการที่ 19 เปิดออกมา รายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรเข้มโรยแบงค์เสกครับ เนื้อว่านเกสรเข้มโรยแบงค์เสกครับ รายการนี้เลข code number หมายเลข 28 ครับ รายการนี้ขอที่ 200 บาท จับคู่ 300 ได้เลยพี่ชายนะครับ รายการที่ 19 นะครับ ต่อมารายการที่ 20 ครับ รายการสุดท้ายของ EP นี้ รายการที่ 20 รายการท้าย EP นี้ครับ มาเปิดพร้อมๆกันพี่ รายการนี้เป็นเนื้อกระดูกช้างนะครับ ประกบไม้พยุง ฝังเพชรนะฮะ ตะกรุดทองหนึ่งดอกด้านหน้า นี่ โอ้โห ราคาเดิมพี่ชาย เลข code number หมายเลข 8 ด้วย เลข code number หมายเลข 8 เลขรวยด้วย รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับ ขอ 350 บาทราคาเดิม 350 บาทราคาเดิมครับพี่ชายนะ โอ้ อันนี้ก็ 20 รายการนะครับ ลองเลือกชมดูนะพี่นะ หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ